สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับนะก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะประขอเป็นการตอบคำถามนะครับเป็นการตอบคำถามของ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เก่านะครับเขาก็ถามมาว่าเอ๊ะลุงนะครับทำไมลุงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะครับเมื่อก่อนลุงว่าไม่มีหลักฐานนะเออแล้วทำไมตอนนี้ลุงว่ามีหลักฐานเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมล่ะ เขาบอกจำเลยไม่ผิดนะครับก็ เขาบอกจำเลยไม่ผิดนะนะครับเขาถูกใส่ความอ่าลุงมงคลก็จะมาขอตอบคำถามถ้ามีมีมูลนะหมามันไม่ขี้หรอก นะครับเนาะถ้าไม่มีมูลหมามันก็ไม่ขี้ นะครับคำว่าจำเลยไม่ผิดนะลองดูพฤติกรรมนะครับพฤติกรรม ของจำเลยทุกๆคดีนะครับ ไม่ใช่ว่าคดีไหนก็แล้วแต่นะครับพฤติกรรมนะครับที่คนที่กระทำความผิดนะครับ คนที่กระทำความผิดนั้นก็คือ นะครับ พยายามจะวิ่งเต้นหาคนช่วยเหลือนะครับวิ่งเต้นหาคนช่วยเหลือส่วนมากแล้วก็ ส่วนมากนะครับ คนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ผิดทุกราย นะครับ ผิดทุกคดีเลยนะครับพยายามหาคนที่มีเส้นมีสายนะครับวิ่งเต้นเพื่อ เพื่อจะช่วยในคดีนะครับให้ตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับนี่คือพฤติกรรมของ ตรงนี้คือพฤติกรรมของ คนผิดนะครับ พฤติกรรมของคนผิดก็มักจะไปคบกับคนที่ คิดว่ามีเส้นใหญ่เส้นโตคิดว่าคนคนนั้นน่ะช่วยเขาได้อะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า พฤติกรรมของคนที่กระทำความผิดนะครับมันดูง่ายๆนะครับถ้าคนไม่ไม่ไม่ได้กระทำความผิดนั่นนะครับเขาจะไม่ดิ้นนะครับไม่ดิ้นรนหา คนที่มีคิดว่าเขาคิดว่าคนนี้เป็นคนที่มีเส้นสายใหญ่โตอะไรอย่างนี้นะครับที่จริงเขาวิ่งเต้นไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับนะเพราะในคดีเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะช่วยเหลือกันในทางคดีบนศาลยุติธรรมได้มันเป็นไปไม่ได้นะครับศาลยุติธรรมก็คือศาลยุติธรรมนะครับความยุติธรรมก็ยังอยู่คู่กับโลกนี้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของจำเลยทุกๆคดีนะครับ เเขาจะดิ้นนะครับดิ้นรนหาคนที่จะช่วยเขาได้เท่านั้นนะครับคนที่ช่วยเขาไม่ได้เขาก็จะทิ้งหมดนะครับเขาไม่สนใจใยดีหรอกครับคนที่คิดว่าช่วยเขาไม่ได้นะครับนี่แหละครับพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมของคนที่ได้กระทำความผิดและความผิดนั้นเป็นความผิดนี่ที่ใหญ่สูงใหญ่โตเป็นความผิดอาญานะครับระดับสูงสุดนะครับเป็นความผิดระดับความผิดอาญาระดับสูงสุด จำเลยประเภทพวกนี้เขาก็จะวิ่งนะครับวิ่งเต้น นะครับวิ่งเอาหัวไปซุกตรงนั้นซุกตรงนี้นะครับนะเพื่อที่จะให้เขารอดพ้นนะครับ เพื่อที่จะให้เขารอดพ้นจาก ในการถ้าว่าโซกโซดสูงสุดก็คือประหารชีวิตนะครับเขาพยายามจะวิ่งเต้นนะครับ ถึงแม้ว่า แต่พวกนี้เขาจะลืมไปว่า คนบางคนก็ช่วยเขาไม่ได้แต่ก็ คนพวกนี้ก็จะมักจะฉกฉวยโอกาสเข้ามาครอบงำนะครับเข้ามาครอบงำแล้วก็เข้ามา ในลักษณะ อะไรอ่ะมาหาผลประโยชน์ในตัวของจำเลยทุกคนนะครับเช่นมาหลอกอะไรอย่างนี้นะครับหลอกว่าจะช่วยได้อะไรอย่างนี้จริงๆแล้วเขาไม่มีใครช่วยได้หรอกนะครับถ้าคนไม่ผิดนะครับไม่ต้องดิ้นให้คนอื่นช่วยนะครับศาลยุติธรรมมีความยุติธรรมเสมอนะครับเพราะฉะนั้นพวกที่มีความผิดอยู่แล้วเขารู้ว่าเขาได้กระทำผิดอยู่แล้วนะครับจำเลยพวกนี้นะครับจำเลยเหล่านี้เขาก็จะวิ่งเต้นหานะครับ หาคนช่วยเหลือนะครับ คือหา ไปในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับพวกนี้เขาจะเชื่อหมดนะครับเขาเรียกว่าคนหนีตายนะครับเชื่อทุกอย่างเชื่อทุกคนนะครับคิดที่คิดว่าช่วยเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนั้นเขาคิดผิดนะครับยังไงนะครับถ้าได้กระทำความผิดแล้วยังไงเขาก็ไม่รอดต่อให้เขาดิ้นไปยังไงก็ช่างเถอะนะครับต่อให้บุคคลนั้นนะเส้นใหญ่เส้นโตขนาดไหนนะครับก็ไม่ผ่านกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นศาลยุติธรรมก็ยังคงความยุติธรรมนะครับคู่กับโลกใบนี้ตลอดไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลก็ได้ตอบแล้วนะครับนะได้ตอบแล้วว่าไม่ผิดนะถ้าคนไม่ผิดจะไม่ดิ้นนะครับดิ้นคือดิ้นอะไรนะครับดิ้นในหน้าที่นี้หมายความว่าดิ้นหาคนมาช่วยเหลือให้พ้นจากคดีให้พ้นจากความผิดนะครับ หาคนมาช่วยเหลือไม่ใช่ทนายนะครับนะครับไม่ใช่ทนายนะครับพวกนี้พยายาม ดิ้นเพื่อหาคนมีเส้นมีสายนะครับดูพฤติกรรมง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคล ชาแนลก็จะขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะนี่เป็นอีกหนึ่งคำถามของ เอฟ ซี เก่านะครับที่ถามมานะครับสวัสดีครับ